อ่าเตรียมตัวถ่ายวิดีโอไว้มาโดดหนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ย ว่ายไปว่ายไปว่ายไป อ่ะปีน เกาะ เอาขึ้นไปเองขึ้นไปเองอ่ะขึ้นให้ได้ ปุ๊บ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 อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเห็นไหมต้องใจเย็นๆค่อยๆขึ้น อ่านั่นแหละนั่นแหละ อึ๊บมา มาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง หนึ่ง สอง อ่ะฮะ ไม่เป็นไรอันนั้นปล่อยมันไปหนึ่ง สอง เอายังมา หนึ่งสอง อ่ะหนึ่ง